สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับพบกับผม MAXGAMING เช่นเดิมนะครับ เช่นเคยนะครับโอเค วันนี้ผมก็จะมาเล่น Modern Combat 5 Mission ที่ 5 ไม่ใช่ Modern Combat 5 นะครับ เหมือน GTA 5 เหมือนพี่เบลิเฟอร์ถุย ไม่ใช่ เราจะเล่น Modern Combat 5 นะครับ ครับก็เป็นช่วงฮาโลวีนโอเค ไม่เป็นไร ผมก็พยัก MAXGAMING นะฮะ โอ้โหมีเสียงน่ากลัวด้วย มันเป็นอะไรนะ หน่วยของเขาครับเขาชวนผมผมก็เลยนี่ครับ หน่วยนี้เชิญเท่านั้นนะครับ ดูไว้ด้วยนะฮะอยากเข้าผมเชิญไม่เป็นนะ ต้องให้หัวหน้าแก๊งเขาเชิญนะครับ วอหน่วยก็อะไรก็ไม่รู้ ผมชนะครับ ครับก็อะไรก็ไม่รู้เปิดว่าอะไรก็ไม่รู้ ผมเกริ่นไว้ก่อนเลยนะครับ คนที่ให้ผมเล่น multiplayer อะไรนะ อีเวนต์ฮาโลวีนครับ อีเวนต์เสริมพลังมนุษย์หมาป่าครับผมบอกไว้เลยนะครับว่าเกมนี้ ถ้าเกิดเสียชื่อผม <laughs> ก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่า เกมนี้จริง ๆ ต้องใช้จอยเล่นแต่ผมไม่ได้ซื้อจอยนะ ผมไม่ได้เล่นจอย ผมก็เลยบอกเลยว่าเล่นครั้งหนึ่งปุ๊บผมก็จะลบไปเลยนะ เพราะว่าผมจะไม่ค่อยเล่น นะครับ Beast Billy Jade ควบคุมง่ายกว่าครับ ภาค MC Modern Combat 4 ก็ควบคุมง่ายกว่านะครับ ในออนไลน์นะครับ แต่เกมนี้ภาค 5 นะครับ ควบคุมยากมากครับ ผม ให้พูดว่าไงคือ ยังไงก็คิวไม่ได้ครับ ใช้กรงเล็บฉกอะไรเฉียวอะไรนี่ก็โอ้โหพอได้ อย่างนั้นอ่ะโอ้โหแบบสุดจะทนแล้วครับ ผมก็ได้มาโหลดมาสักพักแล้วก็มาลองเล่นเรียบร้อยแล้วครับ ก็โอเคโอเคพอได้นะครับ แต่คลิปอาจจะอัพลงช้านิดนึงนะ เพราะเน็ตไม่อำนวยครับ พ่อเพิ่งบอกว่าจะเปลี่ยนให้ครับ โอเค ปกติผมก็ใช้ SF นะครับ โอ้โห มาในรูปแบบฮาโลวีนนะฮะ แม่งมีผีด้วยเฮ้ย อาจจะเฮ้ยอ๋อ ด่านใหม่ไม่พอนะครับ มี รูปแบบใหม่ด้วยนะครับ ก็ถ้าเราเล่นได้เยอะมันก็จะคลั่งนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน คลั่งให้เป็น werewolf เลยนะฮะ ตอนนี้ผมหาใครไม่เจอสักตัวเลยครับ ไม่ทราบเหมือนกันว่ามันไปอยู่ไหน เฮ้ยอ๋อไม่ใช่ เจอแล้วเจอแล้ว โอ้โห ผมบอกแล้วครับเกมนี้ควบคุมยากจริงๆครับ แล้วคนเล่นที่เล่นมาเก่งๆเนี่ย แม่งเวล120หมดเลยครับ คือกับผมจะพูดเลยครับว่า ผมอาจจะแพ้ก็เป็นได้โว้ว กรงเล็บเดียว ชบเชียว โว้ว อ้าวเฮ้ยตกไปแล้ว สงสัยต้องใช้ปืนวิ่งเร็วแล้วล่ะ เออหือกระเชือกโอ้โหแม่งโดนแบมสันฆ่า โอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรตัวอะไรตัวอะไร หรือว่าคนใช้ปืนพกแล้วก็ไปฉกเฉี่ยวมันอย่างเงี้ยครับ อย่างเงี้ยครับโอ้ยไม่โดนไม่โดนโอ้ยฉกเฉียวฉกเฉียวฉกเฉียวอย่างนี้แหละครับ ผมนี่พอได้ครับโอ้โหโอ้มันมาแล้วมันมาแล้ว โอ้ไม่ทัน แม่เฮ้ยเกือบไปแล้ว อะไรจะ วาร์ปทำไมเราเฮ้ยโว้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  ครับตอนนี้พยักแม็กก็ขึ้นไปที่หนึ่งแล้วพยัก MAXGAMING นะครับผมบอกเลยว่าเกมนี้ผมไม่เซียนไม่ชำนาญครับ ฉะนั้นเวลาเล่นเนี่ยต้องใช้จอยจริงๆครับผมพูดจริงอันนี้ไม่มีคำว่าล้อเล่นล้อเล่นนะครับตอนนี้ เกมที่ไม่ชำนาญเลยครับตอนนี้ แต่ฉบเฉี่ยวเหมือนกรงเล็บเดี่ยวก็ทำได้ครับ เฮ้ยตกใจหมด เฮ้ยอย่าเล่นระเบิดไม่ทันแม่งไปแล้ว ครับอ่านเกมนี้มีขึ้นชื่อว่าเกมดังของเกมรอบนะครับค่ายเขาเรียกว่าอะไรนะโอ้แม่งมีแหลกเลยเว้ยครับการอัดเกมก็แหลกอย่างนี้แล้วเปล่านี่ครับตอนนี้ก็กำลังจะค้างเรือแล้วเดี๋ยวให้ดูตอนค้างเรือจะเป็นยังไงนะครับจะเป็นอย่างไรเราไปดูกันดีกว่านะครับอันนี้เลยเราไปฉกเฉียวฉกเฉียวโอ้โหไม่โดนไม่โดน ว้าวกลายเป็นหมาป่าหน้าตาแดงครับเหมือนเลือดกันมันจะหมดครับ แม่งเป็นสีแดงเลยนะครับ แม่งก็ยังถือปืนอยู่เหมือนเดิมครับเดี๋ยว พอโดนพอตายปุ๊บแม่งหายไปเลยครับ ตอนนี้เราก็จะเป็นหมาป่าอันสุดลึกล้ำนะครับ ก็เป็นด่านใหม่นะอุ้ยอุ้ยนั่นไงแม่งโห ไอ้เหี้ยบัก เลือด125เฟยอย่างกับบอยแบนด์ โอเค ไม่เป็นไร เมื่อกี้มันโกงหรือมันอะไรครับว่าทำไมเกมล้อไม่แบนครับ อยากทราบว่าทำไมคนไม่แบนเกมนี้ครับ อะไรเราคุณยิงผมทำไมเรา นั่นแหละเอาไปเอาไปเอาอุ้ยโอ้โหเดินแบมสันอีกแล้วนะครับเจ้าเดิมเวลาเดิมที่เดิมครับ นะครับก็เป็นนี่ก็เป็น Modern Combat Part 5 นะครับ mission ที่ fail Mission fail นะครับ Mission fail ครับเพราะว่าแม่งอยู่ข้างล่างตัวหนึ่งโอเคเราลงไปเก็บมันเลยดีกว่า หมาป่าถือ RPG ครับผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะ โว้โว้โว้ข้างหลังข้างหลัง นี่โฉบเฉี่ยวเลือดเอาไปอุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนโดนโดนกลับโดนกลับ หมาป่าตายครับ เป็นด่านที่ค่อนข้างที่จะน่ากลัวนะครับเกมนี้เขาจะใช้กันยาวๆนะครับสัก20 นาทีนะครับไม่ไหวครับ เมมเต็มพอดีครับ พอดีใช้แค่16 กิกเองนะครับใช้ของน้อย บ้านจนครับอุ้ยอุ้ยนั่นไงโดนอีกแล้ว กรงเล็บฉบเฉี่ยวครับ แม่งกินเนื้อคนนะครับคน หมาป่าก็ถือปืนได้นะไม่ต้องแปลกใจนะครับเกมนี้เป็นอะไรที่สยองขวัญนะครับ โอ้โห RPG นี่โฉบเฉี่ยวกรงเล็บหน่อยไหม มึงมาชิมกรงเล็บกูหน่อยมาอยู่ไหนอีก ไม่มีผีด้วย เฮ้ยอย่าเพิ่งเดินดิ รีบเดินจากนี่โฉบเฉี่ยวกรงเล็บกูว้าวว้าวข้างหลังข้างหลังโอ้ยเฉียดเฉียดรีบไปแล้วไปแล้วกลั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 วใจเย็นใจเย็นใจเย็นแม่งมาแล้วตัวหนึ่ง เอ้ยโฉบเฉียวโฉบเฉียวกรงเล็บกูหน่อยโอ้โหโอ้โหโอ้โหไม่ทันแม่งมาเป็น RPG เลย <laughs> โอ้โห มีสีเหลือง แดงฉ่ำฉอยน่ารักด้วย แม่ตรงนั้นในแมปนะครับอันนั้นก็คือระเบิดนิวเคลียร์ทางอากาศนะฮะ ก็ไม่รู้เหมือนกันแม่งมาจากไหนครับ โว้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 โดนแบมสันฆ่านะครับแบมสันตอนนี้ผมก็พยัก MAXGAMING นะครับ พยักแม็กก็อยู่ที่หนึ่งครับตอนนี้ลองใช้ปืนหลักบ้าง เมื่อกี้ปืนนั้นมันไว้หลบหนีตอนนี้ปืนนี้ไว้ยิงครับ เราจะดูหมาป่าคลั่งแบบจริงๆกันครับ โอ้โห โอ้โห ทำลายล้างทางอากาศครับ ดู ตายอีกแล้ว เจ้าเดิมเวลาเดิมครับตอนนี้ผมสกอร์อาจจะนำไม่นำนี่หว่าเอ้ยไม่มีคนนำแล้วเอ้ยไม่มีทองเท่ากูเลยว่ะ บอกเลยครับเกมนี้ควบคุมลำบากมากครับการจะควบคุมได้นี่ต้องใช้โอ้โห แม่งมา slash 7s นะครับ 7s ไม่ใช่ S7 นะครับ 7s เลยก็คือ iPhone 7 นะครับถุยไม่ใช่ <laughs> ถุยโอเคโอเคเล่นอะไรกันแม่งมีการโจมตีทางอากาศ มาแล้วโอ้โห แม่งระเบิดจริงอะไรจริงครับ หมาป่าหมาป่า werewolf werewolf ได้แล้วโอ้โหแม่งตายเลยครับสกอร์นำนิดเดียวก็ไม่ให้ครับไอ้ werewolf พวกนี้ แม่งจะเอาให้ได้เลยครับ เฮ้ยทางออกอยู่ไหนวะ ทางออกอยู่นี่โอเคลงไปข้างล่างเลย เสียงอะไรวะใครหัวเราะใครหัวเราะ กูโจมตีกันโอ้โหสนุกมากหลุมศพเพียบเลยครับ โอเคโอเคโอเค โอเค พยัก MAXGAMING ครับได้ไปอีกหนึ่งคะแนนครับ โอ้โหระเบิดระเบิด อือหือ อุ้ยอุ้ยโดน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 เอาคืน โดนเยอะเลยครับตอนนี้โอ้โหโอ้โห หมานี่ขาสั่นเลย จึ๊บจึ๊บ เฮ้อโดนอีกเชือก ต่อเวลาอีก60 วิ เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คนนี้กูขอคนนี้กูขอ คนนี้กูขอเหมือนกันอุ้ยไม่ทัน แม่งมาเป็น RPG อีกแล้วนะฮะ สกอร์นำก็ไม่ให้นะครับสกอร์นำแม่งต้องเอาคืนให้ได้เลยคือทางออกอยู่ไหน <laughs> เดี๋ยวทางออกทางออกโอเค แม่งไม่ได้เลย เกือบโอ้ทำไมนี่ไม่ตายวะ เราจะมาเป็นแบบพยักแม็กนะครับพยักแม็กลุยฮาโลวีนนะครับ เดี๋ยวเกมต่อไปที่ผมจะเริ่ม cast ก็คืออะไรนะ โอ้โห มึงนัดกันมาใช่ไหม มึงนัดกันมาใช่ไหม นัดกันมามึงนัดกันมาเหรอ มาแล้วมาแล้วเข้ามาตัวหนึ่งแล้ว โอ้โห RPG โอ้โห อ้าวชนะแล้วเอ้ยแพ้ที่2ครับโอเค แม่งยากจริงเลยเกมนี้ โอ้โหมีเสียงหมาด้วยแม่งน่ากลัวมากไปดีกว่าครับโอเค เป็นเกมที่เล่นยากสำหรับผมเกมหนึ่งเลยครับ ไม่เสียสักนิดครับ แต่ก็พอได้ครับพอเล่นได้ครับเล่นได้ถึงกับ ย่ำแย่ นะครับ ก็กว่าจะมีเวลามาแคสเนี่ยโอ้โหกอยนี่โอ้เครื่องแม่งเต็มไป 2-3 รอบแล้วครับตอนนี้ก็คือต้องปล่อยถ่ายคลิปรวดเร็วครับ MC4 ที่เพิ่งปล่อยไปล่าสุดนี้ก็โอ้โหปล่อยพรวดเลยเหมือนขี้ครับถุยไม่ใช่ <laughs> ใครกินข้าวอยู่ก็ขออภัยด้วยนะครับใครกินข้าวอยู่ก็ปิดไปก่อนนะครับช่วยไม่ได้พูดไปแล้วนะฮะโอเคไม่เป็นไร นะครับเกมนี้ก็ เอ้ย <laughs> ค้างเหรอวะ สักครู่สักครู่ โอเคนึกว่าจะค้างกันแล้วนึกว่าจะได้บอกลากันแล้วนะฮะโอเคไม่เป็นไร อีกสักรอบนึงแล้วกันนะครับ รอบนี้เสร็จผมพอเลย <laughs> เพราะว่าเมมผมแม่งจะเต็มจริงๆแล้วอันนี้ นะครับเราเริ่มอีกรอบดีกว่า มนุษย์หมาป่านะครับ มันเป็นเหมือนอีเวนต์นะครับเหลืออีกตั้ง4วันนะครับอีเวนต์ฮาโลวีน โอ้โหรีบเลยรีบเลยรีบโหลดเกมเลย โอเคโอ้ตรงนี้แม่งช้ามากโอ้ยโอ้โหด่านเป็นต่อ ด่านนี้ยากมากครับคือ map แม่งใหญ่กว่าจะหาแม่งเจอนะครับเวลาเจอนี่แม่งโคตรจะเอเลยครับผมเลยโคตรเกลียดแบบนี้ครับ แม่งเกลียดทุก map เลย ครับก็อีเวนต์นี้เอ้ยไม่ใช่อะไรนะอัปเดตหน้านี้ก็คืออัปเดต อีเวนต์ฮาโลวีนนะครับก็คือ อัปเดต <laughs> วันฮาโลวีนนะครับก็มีอะไรใหม่เหรอก็มีพวก อะไรนะอีเวนต์หมาป่านะครับ ใส่ชุดหมาป่านะครับ ก็มีชุดมาขายด้วยครับแต่ต้องหาในแพ็คเสบียงครับ แล้วผมก็ไม่หาเนื่องจากผมไม่มีตังค์ในการหาครับ โอเคด่านนี้ค่อนข้างแหลกนะครับต้องถือปืนสั้นวิ่งอีกแล้วนะครับ เพราะว่า เอ้ย ทันไหม ไม่ทันไม่ทัน เฮ้ยแม่งมาเป็นปืนใหญ่เลยโอ้โหให้ตายซาร่า ด่านนี้ผมเลยไม่ค่อยชอบเล่นเพราะว่า แม่งเล่นยากจริงครับ โอ้โหแม่งมาเป็นกองทัพเลย มึงมนุษย์หมาป่ากองทัพไงไหมวะโอ้โหโอ้โหใคร RPG มาข้างหลัง ใครโอ้โห มึงมาเป็น L มึงมาเป็น S41GL เลย โอ้โหมึงมาเป็นบอยแบนด์ อย่างนี้ต้องจัดหนักครับ แม่งฆ่ายากซะด้วยนะ อะไรเราเล็งทำไมเล็งทำไม โอ้ยโอ้ยเผลอลั่น ลั่น ลั่นไปหนึ่งนัดอุ้ยหลุดจากเซิร์ฟเวอร์ครับเน็ตค่อนข้างที่จะย่ำแย่ครับบ้านผมโอเคจบไปกับ part นี้ก่อนแล้วกันนะเพราะ part ถ้าเล่นต่อไปนี่ก็ เครื่องกระตุก เน็ตเสียเดี๋ยววันนี้พอจะเปลี่ยนเน็ตให้พอดีเลยโอเคก็ไปกันต่อนะครับเดี๋ยวก็ไปเจอกันกับเกมหน้ากันดีกว่า Respawnable นะผมก็จะพยายามไม่ทำให้ท่านผู้ชมผิดหวังนะครับจะ cast ทุกเกมนะครับแล้วก็จะเริ่ม cast ยาวๆขึ้นนะครับถ้าไม่ยาวก็จะเอาคลิปมาต่อกันแล้วก็รีบลงนะครับให้ท่านผู้ชมได้ดูกันครับแบบไม่ให้แบบนั่งกดไม่ให้เมื่อยครับโอเคสำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนนะครับก็นี่ครับจะให้ดูไอ้นี่หน้ากากแป๊บนึงนะครับ หน้ากากเรื่องชุดนะครับหน้ากากหมานะครับ เนี่ยหน้ากากหมาป่านะครับเกิดใหม่เร็ว1วินะครับก็มีมาให้2อันใหม่นะครับส่วนตัวผมนี่อยากได้หน้ากากไอ้นี่ครับอยากได้ชุดโรโบคอป แม่งเป็นชุดโรโบคอปเลยต้องไม่รู้ต้องหาจากไหนเหมือนกันนะครับโอเคก็ไม่เป็นไรโอเคสำหรับวันนี้ก็คงต้องลาไปก่อนนะฝากไลค์คลิปแล้วก็ Subscribe Channel นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ MAXGAMING ในการทำคลิปต่อไปนะครับผมก็กำลังจะมี partner ในเร็วๆนี้นะครับก็ถ้ามีเมื่อไหร่ผมก็จะมาฉลองด้วยการจัดกิจกรรมเล็กๆน้อยๆกันนะครับก็ถึงหมื่นหรือแสน sub อะไรอย่างนี้เดี๋ยวก็มาคุยกันอีกรอบหนึ่งนะครับโอเคสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ